สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ labขี้โม้อีกแล้วนะครับ วันนี้หลังจากรายการที่แล้วคือช่างขี้คุยเรา บอกเรื่องสเปคของพวกใบตัดใบเจียพวกนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ระหว่าง 6 ใบตัดมาตัดให้ดูใน labของเราว่าตัวไหนจะตัดเร็วคุ้มค่า คุ้มราคา หรือ ท่านไหนชอบใบแบบไหนนะครับ ซึ่ง 6 ใบตัดเนี่ยมีลักษณะ ที่ต่างกันลืมครับบอกก่อนครับว่าใบที่เรามาทดสอบทั้งหมดนี้นะครับเป็นใบตัด 4 นิ้วหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้ร่วมกับลูกหมูหรือเครื่องเจียนะครับ ใบแรกนะครับใบเพิร์ชจากเยอรมันนะครับ 0.8 มิลลิเมตรนะครับ ความบางนี่บางเฉียบเลย เดี๋ยวผมบิดให้ดูฮะ รู้สึกว่าให้ตัวได้นิดนึงนะฮะโอเค ใบที่2นะครับเป็นเพิร์ชเหมือนกันครับ ตัวนี้ความสามารถพิเศษก็คือ 2 in 1 นะครับสำหรับตัวนี้ Double Dish ก็หมายถึงความว่าทั้งตัดได้และก็เจียได้นะครับ ที่เราจะมาแนะนำโอเค เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันดูสำหรับใบที่3นะครับเป็นใบตัดมากิต้านะครับ ชื่อรุ่นว่า A85123 นะครับ เป็นใบตัดมาตรฐานนะครับ ความหนา 2 มิล หนาพอสมควรเลย 2 มิล ดูว่าจะตัด ความเร็วอะไรยังไงนะครับ ใบที่ 4 ครับผู้ท้าชิงต่อไปก็คือมากิต้าเช่นกันครับ ใบยอดฮิตเลย ใบนี้ B45711 นะครับ คือชื่อรุ่นความบางของมันนะครับ 0.8 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ ใบนี้สำหรับใบนี้ ใบที่ 5 จะเป็นใบจาก Knight นะครับ เป็นอัศวิน ตัวนี้มาจากจีนครับผม ราคาก็จะย่อมกว่า 2 ตัวแรกพอสมควรนะครับ อยู่ที่ 2.5 มิลโอ้โหใบนี้ค่อนข้างหนาเลยครับ ส่วนใบสุดท้ายครับ ใบที่ 6 นะครับ ก็เป็นยี่ห้ออัศวินไนท์เหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นใบบางของเขานะครับ อยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรผมก็จะแบ่ง segment มาเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือ ใบกรุ๊ปถูกนะครับ ใบกรุ๊ป ราคาระดับกลางๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นใบจาก ยุโรปมาเลย ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบง่ายๆเลย จับเวลา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวตัดเหล็กที่เหมือนกันใช้เวลาในการตัดเท่าไหร่ เราจะมาวัดถึงการสึกหรอนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการสึกหรอเนี่ยเราจะมา test ด้วยการตัด 5 ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนว่าก่อนตัดนะครับ ความรัศมีของใบตัดเนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็กี่มิลนะครับ แล้วก็พอตัดแล้วสึกหรอออกไปเท่าไหร่นะครับ ไปลุยกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจาก test กัน 2 แบบแล้วนะครับ คราวนี้นะครับไม่ว่าใบตัด ใบเจียหรือใบอะไรเนี่ย คราวนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะตัดสินใจเองได้ว่าชอบแบบไหนนะครับ แล้วก็ ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวราคาเนี่ยผมจะใส่ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าชอบใบไหน ซึ่งทางเราจำหน่ายทุกใบนะครับสำหรับ iToolmart นะครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ จะสั่งไลน์หรือจะสั่งแบบโทรมาหรือจะสั่งตามระบบก็ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ทาง labขี้โม้ขอตัวลาไปก่อน เทปหน้าพบกันอีกครั้ง สวัสดีครับ